ขายเท่าไหร่ครับป้าตัวนี้
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า โอ้สวยนะครับเนาะ
แม่ท้องครับท้องครับ
ท้องท้องว่างเอาแม่ท้องเหรอ เจ็ดสิบห้าครับแม่ท้อง ก็ โอ้ สมเลย โอ้ ครับ ขอเบอร์ต่อนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดศูนย์
ครับ
หกเก้าเก้าสี่
ครับผมชื่ออะไรครับผม
ปิยโชติครับ
ปิยโชติครับวัวอยู่ได้ครับนี่
อยู่ภูสิงห์ครับ
ภูสิงห์
ภูสิงห์ครับผมผมครับ ท้อง
สวยครับ
ครับผม นี่ลูก
ลูกตัวที่สามอยู่ในท้องครับ
ที่เท่าไหร่ อ๋อตัวที่สาม สวยครับ
เขาเก็บขยะตัวไข่ นี่นี่นี่ออก ของแม่นี่
แนว ตัว
ช่องไหนช่องไหน
ตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้วะ
เออ
<laughs> สองแม่
อ่า แม่ลูกแม่ลูก ราคาหกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
อ่าต่อได้ลดได้ลองได้
ครับ ชื่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อเอ่อลุงพล
ลุงพล
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงพล
บอกลุงพลประกอบบ่แม่นลุงพลสุรินทร์ลุงพลสีขอ
ลุงพลสีขอ
อ่าคุณแม่หนึ่งคุณแม่หนึ่ง
ขอขอเบอร์ติดต่อหนะครับ
เอาศูนย์หกสี่
ครับ
สองเก้าหก
ครับ
เก้าสองสามสอง
ครับ
ลุงพลสีขอกับสุรินทร์
<laughs> ตัวนู้นด้วยป่ะ
ค่ะจ้า
ตัวนู้นเปิดเท่าไหร่ครับตัวนู้น
ตัวนั้นเปิดห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า แม่ลูกเหรอห้าสิบเก้าเนี่ย
จ้าแม่ลูกห้าสิบเก้า สนใจติดต่อได้เลย ติดต่อลุงพลลุงพลบ้าน ขอ อาจจะแน่เสียชีวิตวะ
ลุงพลห้าสิบเก้า
นี่แม่เล่เนี่ย
นี่ด้วยป่ะ
ครับ ตัวนี้ตั้งไว้สี่สิบสาม
สี่สาม
สี่หมื่นสามพัน ท้องแล้วนะมีใบผสมเรียบร้อย
ท้องด้วย
ครับ ได้เดือนกว่าแล้วผ่านแล้ว
ผ่านรอบแล้วนะป๋าเนาะ
ครับผ่านรอบเรียบร้อยแล้ว ผ่านสองรอบ
ครับผม อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ลูกตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้ว
ครับตัวนี้ก็ลูกตัวที่สาม
ครับ ครับป๋า
อ่าโอเคครับติดต่อโทรมาเลยโทรด่วนๆเลย
<laughs>
รีบส่งเร็วๆนะ
ครับ
เออเดี๋ยวห้องราคาทุนเร็วเออ แต่ว่าแต่สาม
ซื้อว่าหกหมื่นสี่รองห้าหมื่นห้า
ป๋าในวัวป๋าป๋า
เอามาตีรองอีก
วัววัวผู้ใดนี่
หนึ่งแล้ว
ลอง
เครียด
นี่บ่
ครับผม
นั่นให้ห้าหมื่นเอ็ด
ตัวตัวไหนเอานี่
ฮะ ห้องสี่สิบครับ
สี่สิบ
ราคาต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยป๋า
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกเก้าสี่
ครับ
แปดแปดสี่สอง
เปิดเปิดราคาเท่าไหร่
เปิดราคาไว้สี่สิบครับ
สี่สิบ
ครับผมสี่หมื่นถ้วนต่อรองกันได้ครับ
ครับ ชื่อชื่ออะไรครับผม
สาคอนครับผม
สาครครับผม
ครับผม
ส
จัดไปจัดไปอยากขายแล้ว
<laughs>
แล้ว
วัวปานตัวไหนปะ ตัวนี้บ่
เชื่องเชื่อง
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ปะ
เปิดเจ็ดสิบ
ตัวนี้เจ็ดสิบ
ครับผู้
ตัวผู้เจ็ดสิบ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ปะ
คู่ครับคู่แพ็คคู่
แพ็คคู่เลย
ครับ
แล้วแยกแยกเท่าไหร่ปะ
แยกตัวละสามหก
ตัวละสามหกอ๋อเท่ากันเลยเนาะ
ครับ
ครับชื่อชื่ออะไรครับผม
ชิชนนท์ฟาร์มครับ
ขอเบอร์หนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
เจ็ดสี่แปด
ครับ
แปดสามสองเก้า
ครับผมผมครับ <laughs>
เอาเพียงเพียงเอา
เอาขึ้นเลยป่ะปานี่
ครับเอากลับ
อ๋อ บอกขายแล้วบ่
คนนี้เขาว่ามี
ยังไม่ได้ขายครับ
ไม่มีคนซื้อก็เลยกลับมีมึง
วัวรวย ตาเอ้ยตา
ไม่ใช่เขารอขายจริงๆพรุ่งนี้บ่
บ้าน
ไม่รู้เลยนี่ผมเพิ่งมานัดแรก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่รู้
พรุ่งนี้วันเสาร์
ผมเพิ่งมานัดแรกนี่
พรุ่งนี้หมดแล้วมีของเข้าตลาด
เนี่ยคนซื้อ
นี่น่าจะร้างแล้วสนามเนี่ย
ตลาดเลื่อนแล้ว
คือคนซื้อปล่อยออกไปหมดทีนี้เหลือแต่คนขายด้วยกันจองลองจงแหลงนี่นี่
บ่ อ๋อ อ๋อ
ไม่มีคนซื้อแล้วก็มีแต่คนขายด้วยนี่
อ๋อ
สงสัยจะ เพิ่งมานัดแรกก็เจอเลย
ประมาณน้ำตู้เลย
ปกติเห็นเขาว่าเยอะเยอะอยู่นะ
ไม่รู้นะอันนี้เพิ่งเพิ่งมานัดแรกนี่
โอ้ยได้จริงเจริญ
งั้น
โอ้ยคุยบ่อย
เดี๋ยว ถ่ายตัวนี้เท่าไหร่ครับป๋า
ตัวนี้
เผื่อมีคนโทรไปนะ
ว่าสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นแปด
ครับผม
หัวเมีย สองหมื่นแปด ฝากมือหน่อยป๋า
ครับผมศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
สี่หกสอง
ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อวานิชครับ
วานิชอ๋อครับผม ตัวนี้วัวไปไหน
นี่ของตา
ของตาวะ
ราคาอยากขายตอนนี้ไม่แพงถูกที่สุดแต่ก็ว่าสาม สามหมื่นเจ็ดพันทีนี้บอกว่าปานนั้นอยากขายสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า
เนี่ยให้ทั้งเชือกไปด้วยทั้งแม่ทั้งลูกนู่นลูกลูกทั้ง
ตัวไหน
นู่นตัวแดงๆวิ่งไปนู่นอะไร
โอ้แดงๆบ่
ครับแต่ขายตอนนี้
แพ็คคู่
บอกตรงๆเลยขายสามหมื่นห้าพัน
ได้ไหมครับได้ไหมแบบ
สามหมื่นห้า
ร้อยกิโลตรงนี้ติด
ลุงครับ
สมปอย
ดี
สมปอยโจไปปรึก
อ่ะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ขอ ขอเบอร์ติดต่อนะครับป๋า
สี่เหลี่ยมประมาณอาตัวเล็กบิดสี่สเกต
ครับ ไหน
ขอเบอร์ติดต่อนะครับป๋ามีเบอร์ป่ะ
เออ
เบอร์โทร
อู้ตามไม่ค่อยจำ
จำเบอร์โทรไม่ได้หรอ
อยู่แต่โทรศัพท์เออไม่ค่อยจำ
เมียนพ่อเลย
ครับผม
แต่อยู่บันดาลเอออำเภอบันดาลทางโน้นเนาะ
<laughs>
ครับไม่ไม่ต้องเอาดอกนะ
ตลาด
ปกครับปกติเขา
เมียนตลาดโรงทานเมียนตลาดเลยปะ
ไอ เห็นว่าคนเยอะอยู่นะวันนี้ทำไมเงียบ
มีนอกเขตอุบลไหมนะ
นี่เนาะ ตาจะ
เรื่องเขามาเอามาลงพรุ่งนี้บ่
ตาตาไม่ทันไปเรานี่แต่แต่นอนนี่แหละตอนเช้าอีกมานะยัง
นั่นเลยเห็นเห็นว่าตลาดมันเริ่มพรุ่งนี้เช้ามันวะ
ปีนัดได้เมื่อกี้นุพูดไอ้เติมเมียน
อืม จะไปตอนเช้ากลับตอน
เติมตรงนี้
อ๋อครับผม
ถ้าไม่ได้ขายมีคนเข้ามาให้เกือบจะขายแล้ว
รุนตอนเนาะติดติดตอนเนาะไหมนะ
ก็ดีอยู่
แต่อยู่แต่อยู่บ้าน
สมองตลาดด้วยเนาะ
แต่อยู่อยู่บ้านกระชายอำเภอบันดาล
ครับ
ตำบลปราสาท
จำเบอร์มาเนี่ย
จำมันบ้านเอานะ จำมันบ้านตาน้องต้องจำ
<laughs>
เบอร์เบอร์โทรเบอร์โทร
เอออย่าเพิ่งมาใกล้เสียว
ใบเมินมันเลย
รู้ลูกอยากกินทำมัน นี่กี่เบอร์ประมาณ
เบิกบูนประมุย
อ๋อสี่สิบหก
ไป
โอ้
นับจากกี่
หน้าที่จากกี่
รอเรานี้
นะ
โอ้ยมาใกล้หลายเสียว
อ๋อไปไกล
แต่ไปไกลมั้ยนะ
เออ
โอ้ย
ต้องวิ่งวิ่ง
ต้องวิ่งวิ่งเดี๋ยวเจ้าไปหมด
เจ้า นี่ไปไกล ต้องมือพาไกลสจีวิ่ง
ผ่าน
โอ้ย เอาขวดมันเนี่ย
ต้มมากันลุงนี่
อ๋อ
อี
สูงเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้ไหม ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ร้อยสี่สิบห้า
ห้าบวก ร้อยสี่สิบห้าบวก
เราเวงเลยไกล
อ๋อมันสั้นไง
นาบจากกี่จ้ะ
ติ้ง
เอ๊ะมันซ่อมเบอร์ติดต่อกี่
ต่อ
นี่จากกี่
อ๋อนี่เอง
เด็กมาก็เสื้อกันจ้ะ
มีมีขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
นะ เบอร์โทร
จำได้ปะ
เอาเบอร์เมียคอยได้ปะ
ได้หมด
สู้ <laughs> จำได้แต่เบอร์เมียศูนย์เก้าสามสาม
ครับ
เก้าสามสามสี่ห้าศูนย์
ครับ
เบอร์เจ้าของจำบ่ได้
<laughs> ชื่อยังครับผมนี่
ชื่อเอ่อ นายนายห้อยเวาครับ
นายห้อยเวา
คนนู่น
<laughs> ทำไมเขาว่าวันนี้เงียบป่ะป๋า
โอ้ยซื้อออกหมดแล้ว
เนาะใช่ไหมซื้อออกหมดเลยเนาะ
เอารีวิวหน่อยแม่พ่อไง เขามารีวิวให้เจ้า
<laughs> ครับ
สูงเมตร สี่สิบบวกเกือบห้าสิบ
ครับ
เบอร์ทงเบอร์โทร
สี่หกกว่าปานตัวนี้
ครับเรียก
สี่หกสี่หก
เชื่องไหม
สูงกว่าห้วยเจ้าของ
เออเยอะเลย
เชื่องไหมเชื่อง
งั้นขอเบอร์เบอร์เจ้าของก็ได้
อ่าศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองสามเจ็ด
ครับ
ห้าสามสามหก
ครับผม ชื่ออะไรครับผม
อ่าห้อยเบา
บ้านตะโนดบ้านตะโนด
ห้อยเหว่า
<laughs> หอยเหว่า
เอาบ้านตะโนด
เฮ้ยวัวน้อยเขาขายวันนี้
ไม่ไม่จะเอาตัวนู้นขึ้นก่อน
หายไปไหนเว้ย
จริง
นั่นเปิดไว้เจ็ดสิบห้าครับรับประกันทอง
เจ็ดสิบห้า
ไอ้ตัวใหญ่นั่นนะครับ
ครับรับประกันท้อง
เจ็ดสิบห้า
จากมือซื้อจากมือซื้อไปเลย
ติดไหมพี่
รับประกันท้อง
รับประกันท้องให้
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าศูนย์หกหกหกเก้าเก้าสี่ติดยังครับ
ครับผมครับคุณนุ่นเบอร์อยู่นะครับ
ติดไหม
ขอขอเบอร์ไว้หน่อยป๋า
ตัวนี้ผม
เมียผมไปทำบัตร
ขอเบอร์ไว้หน่อยป๋า
ศูนย์หกสี่
ครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับ
หกสามสามหนึ่ง
ครับผมชื่อชื่ออะไรครับผม
เอกปอปริยาฟาร์มครับ
ครับผมครับ โอ้สวยงามเนาะตัวนึง
ตัวนั้นน่ะ